ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่าเราเป็นหนึ่งในคนไทยก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีในวันนี้ค่ะ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะในเมื่อหลายวันก่อนนะคะ ได้มีภาพข่าวที่ทั้งสองพระองค์หายจากพระการประชวรแล้วก็ได้มาเสด็จมาพักวรกายที่หัวหินคะ
ค่ะก็รู้สึกปลื้มใจมากๆ แล้วก็คิดว่ายังไงท่านก็จะเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับประชาชนต่อไปอีกนานหลายๆหลายๆปีเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ